บอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าโรงงานร้างแห่งนี้ถูกปิดตายมาหลายสิบปีเนื่องจากมีแรงงานต่างด้าว ลักลอบเข้ามาทำงานในที่แห่งนี้ถูกทารุณกรรมและกักขังหน่วงเหนี่ยวบ้างก็ฆ่าตัวตายเพราะความเครียดและวันนี้แจ็คแป๊บโฮ จะพาทุกคนไปท้าพิสูจน์ความจริง ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจโจ เอาเสียงหมาหอนออกแล้วก็เอา sound หลอนๆนะออกไม่ต้องใส่คือลองใส่เป็นเพลงร็อกนี่เป็นไงวะใส่เป็นเพลงร็อกมันจะได้ไม่น่ากลัวมันเข้าใจไหม one two three go
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
ไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะมึงมึงใส่เพลงร็อกดิ ตรงนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ตรงนี้มันมันเป็นเงียบ ตัดดิ ตรงนี้นะครับผมมันเป็นที่นอนคนที่ตายไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นเบาะ เป็นเบาะ เนี่ยเห็นปะ เฮียแม่งมีซีดีหนังเอ็กซ์ด้วยสัตว์อันนี้คือน้องแนทเวอร์ชั่นเก่าเก่า อุ๊ย
เอาละครับท่านผู้ชม อยู่ดีๆ ซีดีก็ดันมาหักคามือของแจ็คแป๊บโฮ คาดว่า จะเป็นพลังคลื่นเต่าของนารูโตะที่ปล่อยมากระทบแผ่นซีดี ก็เป็นได้
แผ่นซีดีแม่งแตกเองอะครับผมคิดดูดิผมยังไม่ได้ออกแรงเฮี้ยเลยเลยแตกเองอะครับแม่งเป็นไปได้ยังไงอะครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมผมแม่งไม่กลัวผีเลยเว้ยพระครับ หนุ่ยหนุ่ยรังสิต เอฟ ซี ครับ